พระรูปนี้ พระรูปนี้เด้
ณภารัตน์ นันทโก
ที่เราตรวจสอบพระรูปดังกล่าวที่อยู่ในคลิปนี้ได้รู้จัก
เคยมาขอที่นี่รู้จัก เคยมาขออยู่3 ปีที่แล้วนะออกไปจากวัดนี้
พระรูปนี้ พระรูปนี้เด้
ณภารัตน์ นันทโก มาอยู่แป๊บเดียวเราก็บ่ค่อยได้อยู่วัดเราก็
ไอ้จังสีมันบ่ครับลักษณะออกแบบ
ของแท้
ของแท้เลย พระประเภทนี้นะ
นันทโก ส่วนมากก็จะ ได้พระอายุนะ ก็จะประมาณนี้สีเขียวไม่มี หาเก่าแต่ว่ากันไปขวดนี่ได้เลย
แต่ก่อนมาแซ่บแท้บักม่วงใหญ่นี่
หรือว่าจะมันจะมีพระ
ออกจากวัดนี้ไปอยุหันนะไปถามอยู่วัดท่าน้ำพองบ่ครับคนสกัด
ขอบคุณครับผมครับ เดี๋ยวมันมีคลิป
ก็เคยมาจริงอยู่ครับแต่หลายปีแล้วไหมแต่ทุกคนครับ
3 ปีที่แล้วผม วัดอีสานนะบ้านหนองแสง ตรวจสอบตามห้องน้ำแล้วเราไม่มีห้องน้ำสีตามในคลิปนะเป็นสีเขียวนะไม่มี มีเฉพาะห้องน้ำธรรมดา สีครีมสีเหลืองสี ปกติแต่ว่าในคลิปนั้นเราไม่มีห้องน้ำ แล้วก็สถานที่นี้ไม่มีในวัดนี้
อยู่ในวัดมีห้องน้ำทั้งหมดกี่ห้องครับ
ห้องน้ำ มีอยู่3 จุด จุด ในกุฏิรับรองเป็นห้องน้ำรวมหลายห้อง ที่2เป็นที่โรงครัว ใช้ บนศาลาการประเรียนด้วยแล้วก็ที่3เป็นศาลาบำเพ็ญกุศล แค่นี้
ครับแต่ละห้องก็คนละสี
ไม่มีสีไม่มีสีตามในคลิป
กันเลย แต่หลังจากที่เราตรวจสอบคลิปพระรูปดังกล่าวที่อยู่ในคลิปนี่เคยรู้จักใช่ไหมฮะ
เคยมาขอที่นี่รู้จักนะ
เคยมา
เคยมาขออยู่
กี่ปีแล้วครับ
3 ปีที่แล้วนะออกไปจากวัดนี้ มาอยู่แป๊บหนึ่ง
สาเหตุที่เข้ามาขอเพราะอะไร
ตอนนั้นยังเรียนหนังสืออยู่ทีนี้ เขาเข้าใจว่าน่าจะ ใกล้สถานที่ที่เรียนหนังสือก็เลยมาขออยู่ ทีนี้ก็ ออกไปกลับขึ้นไปที่เดิม ที่วัดเดิมที่เขามา
ช่วงที่อยู่